สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจกันนะคะ เกี่ยวกับการเหมือนบ่มเพาะสิ่งที่เรียกว่าพลังความเป็นผู้หญิงหรือ feminine energy อะค่ะ
ครับผม
ผ่านพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำได้ทุกวันเลย อันเนี้ยเราอิงจากข้อเขียนหนึ่งที่ได้มานะคะ เขารวบรวมไว้ 10 อย่างที่ดูง่ายมากๆ
อืม
เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจกันค่ะว่าไอ้สิ่งเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ มันส่งผลต่อความรู้สึก หรือพลังงานข้างในเรายังไง ตามที่เขาอธิบายไว้อะค่ะ
ครับ จริงๆคำว่าพลังความเป็นผู้หญิงในที่นี้เนี่ย ตามที่ข้อเขียนเขาบอก มันไม่ใช่แค่เรื่องความอ่อนหวานอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่มันจะรวมไปถึงมิติของการแบบว่า การเปิดรับ ความรู้สึก ความคิดสร้างสรรค์ หรือแม้แต่สัญชาตญาณ
อ๋อ
และการเชื่อมโยงกับตัวเอง แล้วก็โลกรอบข้างอย่างลึกซึ้ง เป็นพลังงานที่เขาเชื่อว่าทุกคนมีอยู่ข้างในอยู่แล้วครับ
เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า มีอะไรบ้าง เหมือนหลาย ๆ ข้อที่เขาแนะนำมา จะเน้นไปที่การกลับมาดูแลตัวเอง เชื่อมต่อกับตัวเองอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
อย่างข้อแรก ๆ ที่เห็นคือ การให้เวลาที่มีคุณภาพกับตัวเองจริง ๆ แม้จะแค่แป๊บเดียว 5 นาที 10 นาที
อืม
เช่น อาจจะแค่นั่งดื่มชาอุ่น ๆ เงียบ ๆ คนเดียว หรือบางคนอาจจะชอบเขียนบันทึกสั้น ๆ ก่อนนอนอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ เขาเน้นว่าไม่ต้องใช้เวลาเยอะเลยนะ
ค่ะ
แต่เป็นการสร้างแบบสร้างสเปซเล็ก ๆ ให้ตัวเองได้อยู่กับปัจจุบันจริงๆ
อือหือ
หรืออีกข้อที่ผมว่ามันเกี่ยวข้องกันเลย คือเรื่องการฝึกหายใจให้ลึกช้าลง
อ๋อ การหายใจ
ครับ ข้อเขียนนี้เขาแนะนำว่า โดยเฉพาะตอนที่เรารู้สึกแบบวุ่นวายมากๆ หรือรีบๆ เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ลองหยุดแป๊บหนึ่งหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ผ่อนออกยาวๆ สัก 3 ครั้ง
อืม 3 ครั้ง
ครับ มันเหมือนเรากดปุ่มรีเซ็ตให้ระบบประสาทได้เลยนะ
โหยจริงด้วยค่ะ เหมือนเป็นการดึงตัวเองกลับมาง่าย ๆ เลยเนาะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือการพูดกับตัวเอง
อ่า ใช่ครับ อันนี้สำคัญ
ค่ะ เขาเปรียบเทียบได้ดีมากเลย บอกว่าให้ลองคุยกับตัวเองแบบอ่อนโยน เหมือนเวลาเราปลอบใจเพื่อนสนิทนะคะ
ครับผม
เวลาเพื่อนรู้สึกแย่เราปลอบยังไง ก็ทำแบบนั้นกับตัวเอง แทนที่จะแบบตำหนิหรือกดดันตัวเองซ้ำๆเวลาทำอะไรพลาดไป
ใช่เลยครับ การปรับมุมมองในการสื่อสารกับตัวเองนี่สำคัญมากจริง ๆ ครับ มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกว่า self compassion หรือการเห็นอกเห็นใจตัวเอง
ค่ะ ซึ่งตามข้อเขียนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแกนหลักอันหนึงเลย ในการบ่มเพาะพลังงานด้านนี้
อืม แล้วมันก็ยังไปสอดคล้องกับเรื่องการฟังเสียงสัญชาตญาณหรือ intuition ที่พูดถึงด้วย
อ๋อ ใช่ใช่มีพูดถึงด้วย
ครับ คือการให้ความสำคัญกับการรับรู้จากข้างใน หรือความรู้สึกแวบแรกที่มันผุดขึ้นมา ก่อนที่เหตุผลตรรกะต่างๆ จะเข้ามาวิเคราะห์ด้วยซ้ำ
น่าสนใจจังค่ะ เหมือนฝึกเชื่อความรู้สึกข้างในตัวเองมากขึ้นเนาะ แล้วเหมือนจะมีพฤติกรรมอีกกลุ่มหนึ่งที่เกี่ยวกับการแสดงออก การใช้ร่างกายมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีครับ
เช่นการเริ่มวันด้วยการแต่งตัวในแบบที่ทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกสวยในแบบของเราเอง
อืม
ไม่ต้องรอว่าต้องมีโอกาสพิเศษอะไร อาจจะแค่เลือกเสื้อผ้าที่ใส่สบาย เนื้อผ้าดีๆ หรือฉีดน้ำหอมกลิ่นที่ชอบเบาๆ อะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับ ประเด็นนี้คือเขาบอกว่ามันเป็นการสร้างความรู้สึกดีจากข้างใน ให้มันออกมาข้างนอก
ค่ะ
เป็นการแสดงความรักให้ตัวเองแบบง่าย ๆ เห็นเป็นรูปธรรมได้ทุกวันเลย
อืมหืม
ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระที่เขาแนะนำเหมือนกัน
อ๋อ ที่บอกว่าให้เต้นหน้ากระจกอะไรแบบนั้นหรือบอกคะ
ประมาณนั้นเลยครับ หรือแค่เปิดเพลงแล้วลองขยับตัวเบาๆตามจังหวะ ไม่ต้องกังวลว่าท่าต้องสวยเป๊ะ
ค่ะค่ะ
แต่เน้นที่การปลุกความรู้สึกมีชีวิตชีวา ความสนุกสนานในร่างกายเรามากกว่า
เข้าใจเลยค่ะ คือเน้น feeling ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ต้อง perfect เนาะ แล้วก็มีการสร้างบรรยากาศรอบตัวให้น่าอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
เช่น จัดดอกไม้เล็กๆ ไว้บนโต๊ะ หรือจุดเทียนหอมกลิ่นที่ชอบ สร้างบรรยากาศให้มันผ่อนคลาย สวยงามในพื้นที่ของเราเอง
ใช่ครับ เพราะสภาพแวดล้อมข้างนอกเนี่ย มันก็สะท้อนแล้วก็ส่งผลกับความรู้สึกข้างในเราได้เหมือนกัน
จริงด้วยค่ะ
แล้วข้อเขียนเขายังเชื่อมไปถึงเรื่องการแสดงความรู้สึกอย่างจริงใจด้วยนะ
อืม การแสดงความรู้สึก
ครับ ไม่กลัวที่แสดงความเปราะบางออกมาบ้าง เพราะความจริงแท้เนี่ยมันคือพลังอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
และสุดท้ายเลยก็คือการหาโอกาสเชื่อมโยงกับธรรมชาติบ้าง
อ๋อ ธรรมชาติบำบัด
ครับ อาจจะง่ายๆ แค่เดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้าสักแป๊บหนึ่ง หรือนั่งมองท้องฟ้ามองพระอาทิตย์ตกเปลี่ยนบรรยากาศอะไรแบบนั้น
พอฟังทั้งหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกลับมาอยู่กับตัวเอง ดูแลความรู้สึก การแสดงออกหรือการเชื่อมโยงกับสิ่งรอบตัว เหมือนทั้งหมดนี้จะเน้นไปที่การเป็น being มากกว่าการทำ doing ตลอดเวลาหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ผมว่านั่นคือหัวใจสำคัญตามที่ข้อเขียนนี้นำเสนอเลย คือการกลับมาเชื่อมต่อกับมิติต่างๆ ของตัวเอง ทั้งร่างกาย ความรู้สึก สัญชาตญาณ
ค่ะ
ผ่านการกระทำเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้แหละครับ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ
อืม สม่ำเสมอ
ครับ มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบโอ้โหพลิกชีวิต ราตาราตีนะ
ค่ะค่ะ
แต่มันเป็นการค่อยๆ ปรับจูนพลังงานข้างในเรา แล้วก็เปิดรับมิติของความรู้สึก การรับรู้ให้มันมากขึ้นในชีวิตประจำวัน
แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายยังไงกับชีวิตประจำวันของเราคะ อาจจะหมายถึงว่าการสะสมสิ่งเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่สำคัญพวกเนี้ยมันค่อยๆ สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งได้จริงๆเหรอคะ เช่น รับรู้ความสุขง่ายขึ้น สงบขึ้น หรือมั่นใจจากข้างในมากขึ้น
แน่นอนครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ พฤติกรรมเหล่านี้เป็นแค่ตัวอย่างง่าย ๆ ที่เอาไปปรับใช้ได้
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดเลยครับ แต่การเลือกแค่บางอย่างที่เรารู้สึกว่า เออ มันใช่สำหรับเรา มัน resonate กับเรา
ค่ะ เลือกที่ชอบ
ครับ และลองทำต่อเนื่องดู อาจจะพบการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจจากข้างในได้จริง ๆ เป็นการดูแลตัวเองในมิติที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปในชีวิตที่มันเร่งรีบมากๆอะครับ
เป็นมุมมองที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดูทำตามได้จริงด้วยนะคะ
ครับผมแล้วก็ก่อนจะจบกันไป ผมอยากชวนให้ลองคิดต่อยอดดูเล่น ๆ นะครับ
ค่ะ
ว่าบางทีเนี่ยกรอบความคิดความเชื่อหรือแม้แต่ความคาดหวังจากสังคมจากคนรอบข้างเราเนี่ยมันมีผลหรือมีอิทธิพลต่อการที่เราจะอนุญาตให้ตัวเองได้แสดงออกหรือได้เชื่อมต่อกับพลังงานในลักษณะนี้มากน้อยแค่ไหนในชีวิตประจำวันของเรา
อืมคำถามน่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่อาจจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นก็ได้ครับ